กระเป๋าสวยจัง อุ๊ยสวยเข้ากับชุดเลย เอาอันนี้แหละ อันนี้ก็หอม เอาอันนี้ด้วย อันหนึ่ง คิดเงินเลยค่ะ
อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่คะ พี่คะ
ค่ะลูกค้า
เออ คือว่าหนูลืมจ่ายค่ากระเป๋าอะค่ะพี่
อ้าวซื้อแป้งแต่ตอนไหนคะ
ตั้งแต่เช้าแล้วอะค่ะ หนูเอามาใส่ดูแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยลืมคิดเงินเลย
ของยังไม่จ่ายตังค์เอาไปพายก่อนได้ยังไงคะ
หนูแค่จะเอามาสะพายดูเฉยๆอะค่ะพี่แล้วหนูก็ลืมเลย ขอโทษจริงๆนะคะ
ถ้าน้องไม่กลับมาจ่ายตังค์พี่ก็ขาดทุนนะสิ กระเป๋าไม่ใช่ใบถูกๆนะ
ขอโทษค่ะ
คราวหลังอย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกนะ ดีนะฉันไม่แจ้งความจับเธอน่ะ
ขอโทษจริงๆค่ะพี่ นี่ค่ะ
เฮ้ย ลูกค้านี่ยังไม่จ่ายตังค์แล้วเอาไปแกะใช้ต้องเจอแบบนี้
อากาศร้อนๆแบบนี้มาแกะกันแดดรีวิวกันดีกว่า กันแดดตัวใหม่ของมิซึมิ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเหมาะสำหรับคนที่ออกไปเผชิญกับแดดอยู่บ่อยๆ และเป็นกันแดดที่มีกลิ่นหอมมาก เกลี่ยง่ายซึมเร็วกลิ่นหอมกันแดดได้ดีมิซึมิผ่านค่ะ และหลอดสีเหลืองที่เราคุ้นเคยกันแดดนีเวีย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเป็นกันแดดที่ love มากเพราะว่าบางเบามากแบบกอไก่ล้านตัว จากที่ลองใช้ทั้งสองมิซึมิเกลี่ยยากกว่านิดหน่อยแต่มี เอส พี เอฟ สูงกว่า รวมๆแล้วชอบทั้งสองเลย
น้องคะ มีกาแฟยอดรักขายไหมคะ
มีค่ะลูกค้า
แล้วห่อหนึ่งขายเท่าไหร่ล่ะ
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
แล้วสองห่อล่ะ
สองห่อก็ห้าร้อยแปดสิบค่ะ
ไม่ใช่ห้าร้อยห้าสิบหรอ พี่เห็นใน ติ๊กต็อก เขาขายห้าร้อยห้าสิบกัน
อ๋อทางร้านไม่ได้มีโปรโมชั่นแบบนั้นค่ะ
โอ้โห พี่ก็อุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลนึกว่าจะได้ราคาสองห่อห้าร้อยห้าสิบบาท เสียทั้งน้ำมันรถ เสียทั้งเวลา รู้อย่างนี้สั่งใน ติ๊กต็อก ดีกว่า
เออ เออ ลูกค้า
แต่งหน้ายังไงให้ผิวใสผิวฉ่ำ glow ดูสุขภาพดี ขั้นตอนแรกก็ลงมอยเจอไรเซอร์เติมความชุ่มชื้นก่อน จะได้แต่งหน้าติดทนผิวดูอิ่มฟูฉ่ำน้ำ ใครผิวมันเลือกมอยเจอไรเซอร์เนื้อเจลนะจะได้ไม่เหนียว
น้ำ
ต่อด้วยการลง primer ตัวนี้จะช่วยอำพรางและปกปิดรูขุมขน เวลาแต่งหน้าผิวจะได้เรียบเนียนทาแล้วผิวจะดูใสมีความฉ่ำขึ้น
ทา
ตัวนี้ช่วยให้เมคอัพติดทนทั้งวันด้วย เป็น primer เซตผิวก่อนแต่งหน้าที่โอเคมากๆเลย และขั้นตอนที่สำคัญของเราก็คือการทากันแดดนั่นเองเลือกใช้เป็นกันแดดเคียโนตเพราะตัวนี้เนื้อไม่หนักหน้ากันแดดสูตรน้ำเวลาทาแล้วผิวจะดูฉ่ำๆวาวๆแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเหนียว
เรา เป็น
อันนี้ขอบีบทาซ้ำสองรอบเดี๋ยวไม่ถึงสองข้อนิ้ว
เหนียว
เขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้ดีเลย ขั้นตอนสุดท้ายปิดจบด้วยการทาแป้งพับศรีจันทร์ เราเลือกใช้เป็นรุ่น Glamour Glow ตลับสีชมพูให้ความปกปิดในระดับปานกลาง เขาผสม shimmer เล็กๆ ช่วยให้ผิวออร่าเปล่งประกายดูมีมิติมากขึ้น เป็นแป้งผสมรองพื้นมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จ
ลุคใสๆฉ่ำๆไม่หนาไม่โบ๊ะของเรา ใครอยากลองตามจิ้มตะกร้าสีเหลืองด้านล่างเลยค่ะ
แม่ค้าคิดเงินให้ฉันผิดหรือเปล่า
ตัวไหนคะ
เนี่ยมันแค่เก้าเก้าทำไมคิดตั้งร้อยยี่สิบเก้า
เออสงสัยคิดผิดนะคะ เดี๋ยวคืนเงินให้แล้วกันนะคะ
นี่ซื้อแค่อันเดียวเองนะ แค่นี้ก็คิดผิด
ช่วงนั้นลูกค้าอาจจะเยอะมั้งคะก็เลยสับสน
ไม่ไม่เกี่ยวเลย ตอนฉันมาซื้อไม่มีลูกค้าด้วยซ้ำ
คืนสามสิบบาทนะคะ
รอบคอบระวังหน่อยสิ ไม่รู้ว่าคิดผิดไปกี่คนแล้วเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะดูให้ดีนะคะ คืนสามสิบบาทค่ะ
ดีนะที่เห็นก่อนรู้ไหมว่าบ้านฉันอยู่ไหนไกลแค่ไหน แล้วฉันต้องกลับมามันเสียเวลานะ แทนที่จะได้ไปทำธุระที่อื่น แต่ต้องมาเสียเวลาเพราะแม่ค้าไม่รอบคอบ ก่อนมานั่งคิดเงินก็มีสติหน่อย
ก็คิดผิดก็รู้ว่าคิดผิดก็คืนเงินให้แล้วเนี่ย ต้องการอะไรอีกคะ
คำขอโทษสักคำนะมีไหม เปียกนิดหน่อยนะคะพี่พอดีรีบมาซื้อครีม
โอ้ยเปียกเปียกเปียก เอาสีไหนดีนะ
ลูกค้าคะ น้ำหยดโดนสินค้าค่ะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ สินค้าเสียหายไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะลูกค้า เดี๋ยวจัดการเองค่ะ แต่ว่าลูกค้ารบกวนเอาร่มไปไว้ด้านนอกนะคะ
พี่คะช่วยแนะนำสีผมหน่อยค่ะสีไหนก็ได้
ลูกค้าเหมาะกับสีผมโทนน้ำตาลค่ะ
ไม่ชอบโทนน้ำตาลนะคะอยากได้โทนสีหม่น
งั้นแนะนำเป็นเบอร์ เอ สามสิบแปด ค่ะ สีบลอนอ่อนประกายหม่นสีนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ
ๆไม่ชอบสีบลอนอ่อนนะคะกลัวมันสว่างเกินไป
งั้นเอาเป็น เอ ยี่สิบห้า ไหมคะ สีกาแฟเข้ม
เข้มเลยเหรอ มันจะดำไปไหม
งั้นนี่ค่ะชาร์ปสีลูกค้าไปเลือกเองเลยนะคะ
ไม่ค่ะเลือกไม่เป็นพี่เลือกให้เลยก็ได้เอาสีอะไรก็ได้ค่ะ
ช่วยด้วยผีหลอก อย่าหลอกหนูเลยหนูกลัวแล้ว
เสร็จฉันแน่
หนูกลัว
ไปไหนไม่รอดหรอก
ฮะ
เฮ้ย นี่มัน
ผี
ผีแวมไพร์
แกเป็นผีฝรั่งมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แถวนี้มันเป็นที่ของข้า ข้าอยู่มาหลายร้อยปีแล้ว ถ้าแกอยากหลอกก็ไปหลอกที่อื่นไป โอ้ยวันนี้ไม่ได้หลอกคนเลย เพราะไอ้ผีแวมไพร์นี่แหละ ไล่ก็ยังไม่ไปอีก บอกแล้วไง แถวนี้ข้าเป็นเจ้าถิ่น ไป
ยายปอบ มันเป็นผีฝรั่ง มันฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เออ จริงด้วย
ข้าว่าให้มันอยู่กับเราก็ดีนะ เวลาหลอกคนจะได้น่ากลัวขึ้นอีก
ก็ดีนะ ผีปอบ ผีตานี ผีแวมไพร์
ผีหลอกแม่ผีหลอก ออกไปนะ ออกไปนะ ผีแวมไพร์เป็นผีฝรั่งฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอกแม่
เดี๋ยวนะ เอาไปว่าออก go ไปว่าไป เอา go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  กุ๊บกิ๊บแม่ไปเจอแอปนี้มา แอป ไฟว์ วัน Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็ก เรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หนูจะเก่งภาษาอังกฤษเร็วมากๆเลย
ครูจะดุกว่าผีไหมแม่
ไม่เลยลูกครูที่นี่ใจดีมาก เขาอบรมเทคนิคการสอนและจิตวิทยาเด็กมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมง แถมมีครูให้เลือกมากกว่า สองหมื่น คน ที่สำคัญหลักสูตรออกแบบให้เหมาะกับช่วงวัย เรียนสนุกมีเกมมีสติกเกอร์ ตกแต่งภาพเรียนสนุกไม่มีเบื่อแน่นอน
แม่จะให้หนูเรียนเหรอ
ใช่ หนูจะได้เก่งภาษาอังกฤษ เวลาผีแวมไพร์มาหลอกเราเราจะได้คุยกับมันรู้เรื่อง
จริงด้วยแม่
ไฟว์ วัน Talk ดาวน์โหลดและทดลองเรียนฟรี หนูลองทดลองเรียนดูก่อนนะว่าชอบไหม
โอเคค่ะแม่ Of course, city tour can be really fun.
Yes, okay, very good, very good.
In Australia.
Very good. In Australia.
New York.
Yes, where?
U S.
Where is New York? In U S.
Get out.
Get out แปลว่าอะไรลูก
แปลว่าออกไปไงแม่
อ้าวไม่ใช่ out go หรอกเหรอ กุ๊บกิ๊บผีมาอีกแล้วลูก
เสร็จฉันแน่
Get out! Get out of my house right now! My mom and I are good people. We've never hurt you. Please don't hunt us.
I want to be friends with you. You can speak English just like me.
Sure, I learned from the five one Talk app.
Wow! Can you be friends with us, the ghost?
Sure. If I be friends with you, don't haunt us.
Absolutely, darling.
พูดอะไรกันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
สงสัยเราต้องโหลดแอปไฟวันทอกมาเรียนกันแล้วล่ะ
คิดตังค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นี่ค่ะ
แบงค์พันเหรอ มีแบงค์ย่อยไหมหนู
ไม่มีค่ะ หนูมีแบงค์เดียว
โอ๊ยไม่มีทอนหรอกเพิ่งเปิดร้าน ไปหาแลกที่อื่นก่อนแล้วค่อยมาซื้อ
ไม่มีทอนเลยเหรอคะ
ไม่มีก็คือไม่มีสิ ไปไปไปแล้วค่อยมาซื้อใหม่
ค่ะ
แม่ ตั้งแต่เช้าจนเย็นเรายังไม่มีลูกค้าสักคนเลยเหรอ
โอ๊ยมีตั้งหลายคน
มีตั้งหลายคนแล้วเงินไปไหนหมดอ่ะ ไม่เห็นมีเงินเลย
แต่ละคนเนี่ยมีแต่แบงค์พัน ฉันไม่ทอนหรอกไล่ไปซื้อร้านอื่นแล้ว
ฮะ แล้วทำไมไม่ทอน
จะไปทอนทำไมไอ้พวกมักง่าย มันจะมาแลกแบงค์ย่อยกับเราน่ะสิ
แม่
นิววันนี้ใครมารับอ่ะ
แม่มารับอ่ะ แต่ยังไม่เห็นมาสักทีเลย
มิทีนแม่มารับแล้วลูกปะกลับบ้านจะรีบไปทำกับข้าว
คุณแม่สวัสดีค่ะ
นิวเรากลับก่อนนะ
บ๊ายบาย
คนสวยแม่มาแล้วจ้า
แม่ สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่รอตั้งนาน
ก็แต่งตัวสวยสิจ้าลูก
แต่งตัวไม่ให้เกียรติสถานที่นี่มันโรงเรียนนะ ไม่ใช่ผับบาร์
น่าจะพูดถึงใคร
ใครแต่งตัวไม่เหมาะสมฉันก็พูดถึงคนนั้นแหละ
นี่มันสมัยไหนกันแล้วครับป้าเขาไม่มาแต่งตัวข้ามคือโบราณกันแล้ว
ถ้าเธอไม่อายเธอก็กลัวลูกเธออายคนมั่งสิ ฉันไม่เห็นผู้ปกครองคนไหนแต่งตัวน่าเกลียดเหมือนเธอเลย หัดเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกมั่ง ไปลูกกลับ
อะไรครับป้านี่มันยุคสมัยไหนแล้ว มาว่าคนอื่นไม่มีมารยาทปะลูก
เคยไหมหน้ามันจนหงุดหงิด สาเหตุที่ผิวมันเกิดจากผิวหน้าของเราแห้งทำให้ผิวผลิตน้ำมันมากเกินไปจนเกิดเป็นหน้ามันนั่นเอง ง่ายๆเลยก็คือเราต้องล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวไม่ให้ผิวแห้ง ผิวหน้าชุ่มชื้นมีความสมดุลแค่นี้หน้าก็ไม่มันแล้วค่ะ
Apakah ini tanda jatuh cinta? Aku jatuh cinta.
เครื่องหนีบซูเปอร์วีรุ่น ดี ดี สองแปดแปด ไซส์ M ขนาดแผ่นหนีบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว มีซี่ฟันหนีบตรงเร็วถนอมเส้นผม ทำได้ทั้งหนีบตรงและม้วนลอน ปรับความร้อนได้ถึง สี่ ระดับตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยยี่สิบ องศา ใครอยากได้ราคาโปร จิ้มตะกร้าส้มด้านล่างเลยค่ะ
โอ้ยเหนื่อยแล้วนะเนี่ย หาเจอหรือยังร้านน่ะ
หนูก็เห็นใน TikTok มันเป็นร้านสีชมพูน่ะหัวหน้า
ชมพูไหนก็รีบหาหน่อยฉันเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นโชว์แล้ว
นี่ไงหัวหน้าเจอแล้วนี่ไง อันนี้ใช่ร้านอันนาใน TikTok ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่แล้วหัวหน้ามาเร็ว
แป้งอยู่ตรงไหน ลิปอยู่ตรงไหน เขียนคิ้วอยู่ตรงไหน
อ๋อค่ะค่ะทางนี้ค่ะ
ชมพู่ไปจัดของให้มันครบกับพี่เขา วันนี้ต้องขึ้นโชว์เร็วๆด้วยนะ
ค่ะค่ะหัวหน้า คิดเงินเลยค่ะ
โอ้โห ซื้อเยอะจังเลยค่ะ งานอะไรคะเนี่ย
เป็นแดนเซอร์หมอลำค่ะ แต่พอดีว่าอีนางลูกน้องมันลืมเครื่องสำอางขึ้นรถ ต้องมาเดินตามหาแล้วก็มาซื้อเนี่ย เหนื่อยมาก
อ๋อ วงหมอลำที่จะมาแสดงเย็นนี้งานออกพรรษาเหรอคะ
ค่ะ คิดเงินได้แล้วค่ะ พี่รีบค่ะ พี่ต้องกลับไปแต่งตัว